ชนนะผู้ร้องในจังหวัดชลบุรีนะครับได้รับความเดือดร้อนกรณีเกรงว่าตนเองเนี่ยจะตกเป็นแพะรับบาปในคดีนะฮะที่เป็นคดีใหญ่อยู่ในจังหวัดจันทบุรีในเรื่องของคดีบุกรุกภูเขาบ่อทองที่เป็นข่าวใหญ่ ซึ่งก็มีกรรมาธิการหรือสสหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงตรวจสอบที่ แต่ล่าสุดเองหลักฐานมันพุ่งเป้ามาที่ผู้ร้องทั้งสอง ซึ่งผู้ร้องแจ้งว่าผู้ร้องเนี่ยกระทำโดยสุจริตและบริสุทธิ์และไม่ได้เป็น คนกระทำความผิดตามที่กล่าวหาเกรง
คดีบุกรุกเขาบ่อทอง เดือด สส.จรัสคุ้มไข่น้ำ พาผู้เสียหาย ร้องกมธ.กฎหมาย ตรวจสอบข้อพิรุธการสอบสวน หวั่นถูกปั้นเป็นแพะ เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2568 ที่อาคารรัฐสภา กรุงเทพมหานคร สส.จรัสคุ้มไข่น้ำ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขต 8 จังหวัดชลบุรี พรรคประชาชน พร้อมด้วยนายสุวรรณบัวโรย ผู้เชี่ยวชาญประจำตัว และที่ปรึกษาด้านกฎหมาย ได้นำผู้เสียหายจากจังหวัดจันทบุรี เข้ายื่นหนังสือร้องเรียน ต่อคณะกรรมาธิการการกฎหมาย การยุติธรรม และสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎร เพื่อขอความเป็นธรรมในคดีบุกรุก และแผ้วถางป่า เขาบ่อทอง อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี หลังจากช่วงเช้าได้เข้ายื่นหนังสือในประเด็นเดียวกัน ต่อปลัดกระทรวงยุติธรรม เพื่อให้ตรวจสอบกระบวนการสอบสวน และขอคุ้มครองพยาน ผู้ร้องประกอบด้วย นางอมรรัตน์คำสำอาง และนายวีระเดชผลสวัสดิ์ ซึ่งถูกกล่าวหาว่า ร่วมกันแผ้วถางป่า และทำไม้หวงห้าม ในคดีอาญาที่ 31/2568 สถานีตำรวจภูธรมะขาม จังหวัดจันทบุรี ทั้งที่ข้อเท็จจริงระบุว่า ทั้งสองเป็นเพียงผู้รับซื้อต้นยางพาราในที่ดิน พบท5 หมู่ที่ 10 ตำบลวังแซม อำเภอมะขาม ซึ่งเป็นที่ทำกินของชาวบ้านมานานกว่า 20 ปี โดยมีผู้ใหญ่บ้านลงนามรับรองการซื้อขาย และได้แจ้งเจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้าตรวจสอบแนวเขตก่อนดำเนินการตัดไม้ ซึ่งเจ้าหน้าที่ป่าไม้ในพื้นที่นำโดยกฤษดา เทพนรงค์ ได้ตรวจสอบและยืนยันว่า พื้นที่ดังกล่าวอยู่นอกเขตป่าสงวนและอุทยานแห่งชาติ สามารถดำเนินการได้โดยชอบด้วยกฎหมาย อย่างไรก็ตาม ภายหลังการตัดไม้ยางพาราบางส่วนในช่วงเดือนมีนาคม ถึงพฤษภาคม 2567 ปรากฏภาพข่าวว่ามีรถแมคโครสีฟ้า เข้าไปขุดและแผ้วถางพื้นที่บริเวณเขาบ่อทอง ผู้ร้องยืนยันว่าไม่ใช่รถของตน และไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ดังกล่าว แต่กลับถูกพาดพิงและตั้งข้อหา แทนผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ พยานบุคคล นางชลอ รักซ้อน ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 ให้การยืนยันว่าผู้ที่นำรถแมคโครเข้าไป คือบุคคลอื่น โดยมีหลักฐานเป็นภาพถ่าย คลิปวิดีโอ และเสียงบันทึกเหตุการณ์ ที่สามารถยืนยันข้อเท็จจริงได้อย่างชัดเจน ขณะเดียวกัน ผู้ร้องยังพบข้อพิรุธในชั้นสอบสวน โดยเฉพาะกรณีเจ้าหน้าที่ บางราย โทรศัพท์ให้จัดหาเลื่อยยนต์เก่ามามอบให้ เพื่อตรวจยึดเป็นของกลาง ซึ่งผู้ร้องเข้าใจโดยสุจริต และได้นำเลื่อยเก่าที่ซื้อจากร้านของเก่ามามอบให้ แต่ภายหลังกลับถูกนำไปใช้เป็นหลักฐานในคดี จึงเชื่อว่าอาจเข้าข่ายสร้างพยานหลักฐานเท็จ เพื่อโยงให้ผู้ร้องตกเป็นผู้ต้องหา แทนผู้กระทำผิดตัวจริง ก่อนหน้านี้ผู้ร้องได้ยื่นเรื่องต่อสสจรัสคุ้มไข่น้ำ เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม เพื่อขอความช่วยเหลือทางกฎหมาย และวันที่ 21 ตุลาคม ได้ยื่นคำร้องต่อพนักงานอัยการจังหวัดจันทบุรี เพื่อให้มีการสอบสวนเพิ่มเติมในประเด็นข้อพิรุธดังกล่าว ก่อนจะเข้ายื่นหนังสือร้องเรียนต่อกระทรวงยุติธรรม และคณะกรรมาธิการในวันที่ 22 ตุลาคม เพื่อขอความเป็นธรรมอย่างเป็นทางการ ในวันเดียวกันนี้ มีนายเกียรติคุณ ต้นยาง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรี ในฐานะกรรมาธิการ และที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการ พร้อมด้วยนายวรายุทธทองสุข สสจังหวัดจันทบุรี เขต1และนายสุวรรณบัวโรย ผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสสจรัสคุ้มไข่น้ำ เข้าร่วมรับเรื่องร้องเรียนและแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน โดยระบุว่ากรณีดังกล่าวสะท้อนถึงความกังวลของประชาชน ต่อความไม่เป็นธรรมในกระบวนการสอบสวน ซึ่งอาจทำให้ผู้บริสุทธิ์กลายเป็นแพะรับบาปในคดีที่ตนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง นายเกียรติคุณต้นยาง กล่าวภายหลังรับหนังสือ ว่ากรณีนี้เป็นเรื่องที่ต้องตรวจสอบอย่างรอบด้าน เพราะจากข้อมูลที่ได้รับ ผู้ร้องมีพยานหลักฐานยืนยันว่าดำเนินการถูกต้อง และมีเจ้าหน้าที่รัฐตรวจสอบอนุญาตก่อนตัด แต่กลับถูกตั้งข้อหา ซึ่งคณะกรรมาธิการจะนำเรื่องเข้าสู่วาระการประชุม เพื่อเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงข้อเท็จจริงโดยเร็ว ด้านนายวรายุทธทองสุข สสจันทบุรีเขต1กล่าวว่า ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี มีคดีลักษณะนี้หลายกรณี ที่อาจกระทบต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์ จึงต้องเร่งตรวจสอบให้แน่ชัดว่า ใครคือผู้กระทำผิดตัวจริง เพื่อไม่ให้ประชาชนที่สุจริตต้องตกเป็นผู้รับผิดแทน ขณะที่นายสุวรรณบัวโรย ผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสสจรัสคุ้มไข่น้ำ กล่าวว่าจากการตรวจสอบหลักฐานทั้งหมด พบว่าผู้ร้องดำเนินการถูกต้องตามกฎหมาย และมีเจ้าหน้าที่รัฐรับรองพื้นที่ก่อนตัดไม้ แต่กลับถูกดำเนินคดีอย่างไม่เป็นธรรม ขณะนี้ได้ยื่นเรื่องต่อกระทรวงยุติธรรมและอัยการจังหวัดแล้ว เพื่อให้สอบสวนข้อเท็จจริงและคุ้มครองพยาน เนื่องจากคดีนี้เกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ คณะกรรมาธิการการกฎหมาย การยุติธรรม และสิทธิมนุษยชน จะดำเนินการตรวจสอบใน 5 วาระหลัก ได้แก่ การบรรจุเรื่องเข้าสู่วาระการประชุม การเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาชี้แจง ตรวจสอบพยานหลักฐานทั้งหมด พิจารณาคุ้มครองพยานผ่านกระทรวงยุติธรรม และเสนอแนวทางคืนความเป็นธรรมให้กับผู้บริสุทธิ์ในคดีดังกล่าว
ท่านครับ ผมเกียรติคุณต้นยางครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรีมาในฐานะของกรรมาธิการและที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรนะครับวันนี้ผมได้รับการประสานมาจากท่านสสวรายุทธทองสุขนะครับสสจังหวัดจันทบุรีเขต7นะครับ เขต1นะครับเนื่องจากว่ามีพี่น้องประชาชนนะครับได้รับความเดือดร้อนแล้วก็เกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับเนื่องจากว่าถูกแจ้งข้อกล่าวหาจากพนักงานสอบสวนนะครับสภ.มะขามจังหวัดจันทบุรีนะครับว่ามีความผิดในข้อหาบุกรุกแผ้วถางป่าแล้วก็ตัดไม้ทำลายป่านะครับซึ่งตามข้อมูลข้อเท็จจริงเบื้องต้นที่ได้รับฟังมานะครับทางผู้ต้องหาเองนะครับก็มีพยานหลักฐานยืนยันนะครับว่าไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดตามข้อกล่าวหาอีกทั้งมีเจ้าหน้าที่รัฐเป็นคนกำหนดชี้ให้เข้าไปดำเนินการทำการ ในที่ดินดังกล่าวนะครับรวมถึงต้นไม้ที่มีการตัดนะครับก็มีเจ้าหน้าที่รัฐเป็นคนชี้อนุญาตให้ตัดนะครับเดี๋ยวยังไงแล้วรายละเอียดนะครับเราจะให้ทางท่านสสวรายุทธทองสุขนะครับสสจันทบุรีเขต1ให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ทางผู้เสียหายนะครับก็จะให้ข้อมูลข้อเท็จจริงเพิ่มเติมนะครับ
ผมวรายุทธทองสุขนะครับผู้แทนราษฎรจังหวัดจันทบุรีเขต1นะครับก็สืบเนื่องจากการลงพื้นที่ที่ผ่านมาครับร่วมกับ หน่วยงานกว่า10หน่วยงานรวมถึงพี่น้องสื่อมวลชนนะครับเพื่อติดตามความคืบหน้ากรณีการรุกป่า “เขาบ่อทอง” หมู่6ถึงหมู่10ตำบลวังแซมอำเภอมะขามครับ ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมกราคมจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองครับจนนำไปสู่การดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดกว่า6รายด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับผมได้รับเรื่องร้องเรียน จากพี่น้องประชาชนนะครับ เพื่อขอความเป็นธรรมเกี่ยวกับการดำเนินคดีที่อาจจะเกิดความผิดพลาดหรือการดำเนินคดีที่ไม่ได้ถูกคน หรือพูดให้เข้าใจโดยง่ายครับ คือผู้ที่ร้องเรียนนะครับ เกรงว่าตนเองเนี่ยจะกลายเป็นแพะรับบาปในการ สืบสวนหรือการดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องการรุกป่าในครั้งนี้นะครับ โดยถูกตั้งข้อกล่าวหาว่าได้ร่วมกันบุกรุกป่าและ ทำไม้หวงห้าม จนนำไปสู่การยื่นหนังสือถึงกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนในวันนี้นะฮะ ซึ่งวันนี้ผมก็มากับทางผู้ร้องเรียนด้วยก็เดี๋ยวอาจจะขอให้ทาง ผู้ร้องเรียนหรือตัวแทนนะครับ ได้เล่าถึงเหตุการณ์รายละเอียดข้อเรียกร้องต่างๆ ให้ทางสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนที่รับชมอยู่นะครับ ได้ฟังคร่าวๆนะครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับผมสุวรรณบัวโรยนะผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสสจังหวัดคุ้มไข่น้ำเขต8จังหวัดชลบุรีครับสืบเนื่องจากว่าผู้ร้องทั้งสองคนครับคือนาง อมรรัตน์แล้วก็คุณวิรเดชนะครับได้มาร้องขอความช่วยเหลือนะฮะกับทางท่านสสจังหวัดคุ้มไข่น้ำซึ่งได้มายื่นเรื่องขอความช่วยเหลือเมื่อวันที่ 17 ที่ผ่านมาที่สภาผู้แทนราษฎรนะครับจนท่านสสจังหวัดได้ก็เลยได้มอบหมายให้ไปตรวจสอบรายละเอียดข้อเท็จจริงว่าการร้องเรียนของผู้ร้องทั้งสองเองเนี่ยเป็นอย่างไรถึงมาร้องขอความเป็นธรรมในประเด็นดังกล่าวสืบเนื่องจากที่ท่านสสบิวได้เล่าว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นซึ่งผู้ร้องทั้งสองเนี่ย ตกเป็นผู้ต้องหาด้วย ในประเด็นที่ผู้ร้องทั้งสองที่มาร้องขอความเป็นธรรมแล้วก็วิตกกังวลว่าตัวเองจะกลายเป็นแพะสืบเนื่องว่าในการชั้นสืบสวนต่างๆเองเนี่ยผู้ร้องทั้งสองเองเนี่ยเคยไปซื้อต้นยางพารานะฮะต้นยางพารากับเจ้าของพื้นที่ที่มี อ้างสิทธิ์ว่าเป็นที่คบท5ก่อนที่จะซื้อมีการ ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนเซ็นรับรอง แล้วก่อนที่จะเข้าไปทำการตัดเองเนี่ยมีเจ้าที่กรมป่าไม้นะฮะเขาชะกูดเนี่ยลองไปเดินสำรวจแล้วตรวจสอบให้ว่าไม่อยู่ในเขตป่าไม่ได้อยู่ในเขตอุทยานสามารถตัดได้ซึ่งมีเอกสารยืนยันชัดเจนนะครับซึ่งผู้ร้องทั้งสองเองเนี่ยก็ได้ไปตัดต้นยางพารานะฮะประมาณได้ประมาณ 30% ที่ซื้อไว้นะครับแต่ช่วงเวลาของเดือนมีนาถึงเดือนพฤษภา ปรากฏว่าช่วงฝนตกก็เลยหยุดที่จะตัดนะครับแต่ก็ยังตัดไม่ครบ 100% แต่พอมาทราบข่าวภายหลังตอนที่สสบิวลงพื้นที่ไปตรวจเมื่อต้นเดือนกุมภามีนาของปี 68 นะฮะว่ามีการร้องเรียนว่ามีการเอารถแมคโครไปตีป่าแล้วก็มีทำไม้ห่วงห้าม
แต่เราได้มีการทำตัดไปเบื้องต้นถูกไหมครับ
เจ้าที่
ใช่ครับ ประมาณสัก 30%หรือ 30 ถึง 40
หลังจากนั้น
หลังจากที่มีการตรวจสอบทำสัญญาแล้วก็ให้เจ้าที่ป่าไม้ในเขตพื้นที่มาตรวจสอบว่าตอนนี้มันสามารถตัดได้ไหมถูกต้องไหมเจ้าที่ป่าไม้ในพื้นที่เขาก็ส่งหน่วยงานลูกน้องเขามาตรวจสอบ แล้วก็ปรากฏว่าเขาก็ตรวจสอบว่าตัดได้ไม่อยู่ในเขตป่าสงวนไม่อยู่ในอุทยานแห่งชาติสามารถตัดได้ที่เขาก็ตัดได้ประมาณทั้ง 30% ตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาถึงเดือนพฤษภาคม 67แต่พอหลังฝนตกเสร็จปุ๊บเขาตัดไม่ได้ไงถนนมันลื่นมันตัดลำบากเขาเลยหยุดตัด
ครับ
ปรากฏว่า มาทราบอีกทีหนึ่งตอนเป็นข่าว ตอนเดือนกุมภา ปี 68 ว่า
ปี68 ครับ
มีข่าวสามมิติออกนะว่ามีผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ผู้มีสีเนี่ยเอานำรถแมคโครไปขุดแล้วทำลายป่าสงวนแห่งชาติในเขตป่าเนี่ยก็เป็นให้ในส่วนของสสเนี่ยลงพื้นที่กรรมาธิการวุฒิสภาลงพื้นที่กรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงตรวจสอบหมดเลย แต่ที่จริงพอปรากฏว่าพอในการชั้นสืบสวนต่างๆเองเนี่ย พนักงานสอบสวนหรือพนักงานสืบสวนเองก็ได้มาสืบสวนสอบสวน ว่าปรากฏว่ามันมีสัญญาตัวเนี้ยสัญญาที่ระบุว่าพี่เขาเคยซื้อยางพาราไว้เนี่ย ทำให้พนักงานสอบสวนเนี่ยมาสอบสวนกับพี่เขาเดิมทีก็สอบเป็นพยานนั่นแหละที่ให้ข้อมูลละเอียดผมหน่อย รวมไปถึงคนขายยางพารานี่ก็บอกพี่บอกเขาหน่อยดูจะได้ไม่ผิด ตอนแรกเราคิดว่าเราให้ข้อมูลเป็นพยานเฉยๆว่าเรามาตัดก่อนหน้านี้เราซื้อขายถูกต้องแต่เราไม่ได้เป็นคนเอารถแมคโครไปขุดตามที่เป็นข่าวเราแค่ตัดยางพาราเฉยๆแล้วมีหลักฐานชัดเจนสุดท้ายแล้วเนี่ย จากการพยานกลายเป็นผู้ต้องหา แต่ผู้ต้องหาร่วมกับเขาเลย แล้วที่สำคัญก็คือตอนนี้ ผู้ต้องหาหลักๆเองเนี่ยที่เอารถแมคโครเข้าไปเป็นคนมีสีในพื้นที่และมีผู้อิทธิพลเราก็เกรงว่า สองคนเนี่ยจะเป็นแพะเพราะว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยทางชุดตำรวจชุดสืบสวนเองเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่า คนนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตัด แล้วตอนที่เขาตัดจริงๆที่ตัด 30% ก่อนที่จะพาปี67เนี่ยเขาก็จ้างคนงานมาตัดแล้วเขาไม่มีเลื่อยไม่มีอะไรเลยคือคนงานเข้ามากับเลื่อยใช่ไหมเวลาจ้างคนงานตัดไม้เขาก็มากับเลื่อยเขาเองพี่เขาไม่มีเลื่อยไม่มีอะไร ชุดสืบสวนเองก็บอกว่าพี่ต้องหาเลื่อยให้ผม ยังไงก็ได้พี่เอาเลื่อยให้ผมหน่อย อันนี้ไม่มีเลื่อยอ่ะ
ครับ
ตัวเองไม่มีเลื่อยตัวเองต้องไปหาซื้อของ ตามร้านของเก่า มาให้ตำรวจตำรวจก็มาตรวจยึดพอตรวจยึดเสร็จปุ๊บ ได้เลื่อยจากสองคนนี้เอา ตำรวจขอให้หาเลื่อยให้ไงก็เอาหาเลื่อยเก่ามาให้ตำรวจไปซื้อร้านของเก่ามาไปขอเข้ามาทั้งที่ตัวเองไม่มีเลื่อยนะเลื่อยเล็กๆอ่ะเลื่อยเล็กๆ12 นิ้วเนี่ยติดมาเล็กๆไปตัดต้นไม้ไหนยังไงมาให้เสร็จปุ๊บพอเอาเลื่อยให้เสร็จปุ๊บกลายเป็นผู้ต้องหา เพราะว่าเอาของกลางให้ตำรวจ ของกลางมันก็เลยจะมัดตัวเขาไงว่าเขาเป็นคนตัด มันจะบ่งชี้มาที่เขาว่าเขาเป็นคนตัดทันที
คือที่เราตัดไป 30% แล้ว หลังจากนั้นเขามาตัดต่อถูกไหมครับ
เราไม่รู้แต่เราเห็นทีที่ตอนเป็นข่าว
เรา ตอนนั้นเราไม่ได้เข้าไปเลยครับ
เราไม่ได้เข้าพื้นที่
หลังจากที่ตัด 30% แล้วมีการบอกเลิกสัญญาไหม
เรา
ไม่ครับไม่ได้บอกครับ
ไม่ได้บอกครับสัญญามันก็ยังอยู่ครับ
ไม่มีการบอกเลิกสัญญาว่าเลิกแล้วนะ
ใช่เพราะมันทำไม่ได้ฝนมันตกแล้วมัน
เรามาตัดตอน
โอ้
ลื่นนะครับ
ไหนก็ได้เราซื้อไว้แล้ว
พอหลังจากนั้นปุ๊บก็ปรากฏว่าไปดูอีกทีเปลี่ยนไปแล้วถูกไหมครับ
ก็คือเป็นข่าวแล้วครับมันเราไม่ไปดูเลยมันจะเป็นข่าวจะเป็นเรื่อง
ไม่ไปดูเลยใช่ไหมครับ
จะเป็นข่าว